เอาห้าสี่สามสองหน่อย action หน่อยโอ้
สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา กินแจ่วฮ้อนกันนะครับ แจ่วฮ้อนหมูนะครับนี่ฮะอันนี้หม้อนะครับ
ว่าเราตังให้น้องหน่อย
อันนี้คือ เนื้อหมูนะครับอันนี้ผัก
บ้านเนี้ยวุ่นวายวุ่นวายเรื่องเรื่องเงิน
นะครับ
หาแบบกระเป๋าตังค์ไม่เจอใช่ไหม
เนี่ยครับ
โอ้ยสีคิว
เชิญสมาชิกทุกคนมากินนะครับนี่น้ำจิ้มซื้อมาจากร้อยเอ็ดครับ
หม้อด้วยหม้อด้วย
แจ่วฮ้อนท่าขอนยาง
ถ้าคนยากสารคาม
นะครับซื้อมาจากร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวใครจะกินก็มากินดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราให้น้ำเดือดก่อน
อร่อย ทำของท ที่ทำเสือเป็นรูอ่ะ ำเสียยังไม่รู้ เออ ก็ร้อนว่ะ
ที่จะทำให้มันเกิดให้ได้ อู้ยน่ากินจัง
ใช่ป่ะ
ก็ กำลังอร่อยเลยนะครับ วันนี้ ใครสนใจก็ลองทำกินได้นะครับที่บ้าน หน้าบ้าน
อาจจะลงหน้าบ้านสิ
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ Santa Family Channel ครับผมสวัสดีครับ